คืมาตัวนึงเวร t h มันจเป็นเปี่ยนโบ้ยงามเนะกาบสวัสดี สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบ้อสุขสุขคนพี่น้องอะเนาะบัดชมงสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีก่นึงพบพอกับช่อง YouTube ของว่าวงชายใจกนดออีกเพีงเนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ V2 พี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็เดวเวียงเข้ามาอัปเดตเนาะพีมาอัปเดต ทางบ้านทางเฮือนของอันอ่านองจอยนะพี่นอ้องมาเบิ่งนงานมาเบิ่งอ่าเื่แบ่นะพี่นอ้องเนาะอ่าให้พพี่น,อน้องซีในเบิ่งในชมนกันพี่น้องเนาะเพราะว่าตั้งแต่มื้อนั้น2-3มื้อนี่แหละบ่ยงบ่ได้ขึ้นมาทางนี้ก็เลยสิขึ้นมาทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีก ไปหาแต่ทางอา้บึงเกิงอะไรก็อย่าหน่วยไอพซีเบื่อพี่น้อง,งนเนาะเลยเบรียนเข้ามาอา,อาเบดทางนี้ผัดเปลี่ยนกันไปพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขอภอภัยนำไอพซีเพื่อสุูสุขคนพี่น้องเนาะว่าตอนนี้จะมีเสียงเบะนะพี่น้องเนาะ À, hòn xéo xeo được nhau Nhưng này mười hai bếp hai bếp mà bếp hai khai Khai bếp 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 con Này, hai

đẹp bên bìa này, bò nó, phần phe này, nhà lại tô rồi. Bật, ảnh, nàng này, mình đã bật anh nang con ngục bớt lại suông đéo thì anh tiếp tục Hả, mai ha cái này <laughs> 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 <đại>, ship tô mày linh chơi chơi, chơi nữa anh <laughs> này đèn ma và này nó đang giận Hàng nhảy đẹp nó nhảy đẹp đào mai lên ธรรมดาอยู่แต่ว่าเอาบ่มีงบสิ่งนั้นเนาะแต่โดยบอนะคำว่ามีงบเอาได้เซ็นธรรมดาอยู่กริงเงงบบิดฟังคนเนี่ยฟังจากทางผู้หลักใหญ่เพิ่นนั่นดิกมายังอัินเอาเชียงมาโตน้าไปพุ่นนี่บอกเอาเขายังมานอนอยู่เพื่อนนั้งนี่อยู่เไปตื่นมาตื่ได้มาอืมคือว่าลงไปเห็นงานเหตุการณ์น่ะ าม,มาเลยโอ้ทางลุงช่างพากันไปใช่ไหมเหตียงไปเหตียง<ล>ยังม่ได้เหรอบ่มุ่งหลักระ,ะี่มันเลยอืมเปิดมุ่งเทียงนาเพิ่นมันนี้เลยอ๋อมุ่งเทียงนาเฮ็ดเตียงนาไปเบิดกูคนบ่ ดได้หาหา,านทห้มันด้บบเบมันยังยังอยู่ยเอารถรดโบยอยเอาอยัางไปเก่ไปตัดไปเกาเอารถจักรก็คือเอาตัดออกมาเนาะพอมันตะกิ้แล้ตอนแรงเ้าออกตัดให้รถไถเกมาอมืไปตัดแทวไไน มีบ่ไอซตันแทนน้นรมีอยู่บอกตอนนั้นจากมุ้งปก,กติไปหาอาหารใม,ม่ไหมกองโมงสิบโมงสิมงเบอกเลย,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 ยไพไไแน่ลพยปุ่นต่างโมุงตัวอ,อาัปเป้ไอสิตานหลายคนติดท,ทองตลอดก็ติดทองคือเห็นอยู่ที่โน้กตกุ่าววันนี้เลย ฮะแอบปนีกันเ็งปนีมานะทาทยือดิอืมเป็นน้ำเป็นยังแครยังจอยเอาไปใหยอย้อกีกบกระตักนั่นเอาไปไหวเย็นน้ำได้ทำเย็นน้ำเก่าน้ำยัง วานนี้ป่วยออกไปใช้สาวานป่วยออกกินเท่านี้แหละมันาอะไรเขึ้นมาเลยอืมแล้วคำเจ้าป่ได้ไปใช้ก็มีแต่ว่าป่วยออกหาให้มันหากินอยู่แถวใกล้นี้เหลหากินอยู่แถวใกล้นี่ก็ไล่ไล่ขึ้นมาไว้โตนช่องโตออกมาที่ดังมันยังเฮบอกคือว่ายังเสือกคือ,อยังนั่น แห่และเข้าไก,กเไา่เับอะไรเขาเฮไปช่องบอกเลยอืม อะไรตัวลูกมันมันตัวเดียวอะไตัวเดียวหนุอเอออะไรตัวเดียวเนาะหนุ่นยโตเถกบ่โตเถิดแค่มันคือห้องคือบุเห็นลูกมันไปเบิ่งลูกมันไปยังไม่ได้อันนั่น ยังไม่ได้เห็นอ่หัวเวได้ดุมเลยนะน้องโอยวะเจ้าที่เพิ่นเอามาให้เบิง่งเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเลยแต่ว่าเฮาบ่ได้นนัเฮาบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นจะเอามาเจ้าให้ใหม่ว่าราคาบราซื้อนําพราะขาดราคามันก็นสิื่อมันขาดสูงแต่เมื่อกี้นี่เฮาเว้าว่าบ่เอานําเพิ่นแต่แต่จะอันนั้นอาจาะอาจาระรู้อัน เราลดลงคนนะเราซื้นอน้ำพิ่นทุกคอนแต่ว่าเขาไล่อาเอามาได้เขาก็ไล่ลูกมันมาจิตเขมาพี่บพเมื่อวานเธยเกิดซีเรียงแบ่คือกั้นมั้ยไม่งั้นขาวๆอยู่ทึงเกลือเอาเกลือมันกินดย ใส่ <Okay. S 2> เออถ้าเขาปล่อยออกไปนี่มันไม่ได้ออกบ่รมูมันนะเนี่ยบเบ้เบ้เทิกเงีเชือกนั่นขาดแล้วติม,มันเหยียบบ่ ีแต่ว่าถ้ามานั่งกับตัดตัดให้มันยังเดือแต่น้ำคอมัน,นตัดให้มันเดือแต่เป็บ่วงในคอมันเอาบ่ต้องจงชนมันนั่นกำจับไรมันกินบ่อเ้อขี้บุญกินฮะกินกินบ่หนอหลังกินเลยบันเ้ามาก็ยังเบิดเบิดบ่เ,เออ จะเอาไว้อยู่ในมันนะนะั้นเจ้าบอกเอาขอเอาไว้ผมมันถื่อเดะเถื่ออย่างมันเหี่ยวไอ้คื่อโค <c oughs> บดกี้จ่ะเง,งี้ยเงงเงงออกมาได้กัน kép kép về năm ừ. triệu thật nó oh. này tôi đi đâu khi nó về bé nội này tôi nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì nhưng bây giờ khiến hung đấy oh, nhưng bây giờ khiến hung này Cho ông mưa nó Mẹ mình Ồ Cho lên là bôi mình ổn là mẹ mình dù bò Đôi แรงนะเฮาปล่อยปล่อยออกให้มันหากินพี่น้องไ้เนาะมัน,กนบก<ด>ยิ้ย<ด>มใบอย่างนี้จ้ะปล่อยเดี่ยงเอาะทำเมื่อไรเฮานั่งกับปล่อยเดี่ยงมันเดินพวกเถิบก,ก็ออกน้ำกันหรอโบ่เฮาโบ่อ,บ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 อยันมันตายมันหลับ เขาเปอยเขาก็ไล่ไล่น่ะมันอกเฮเป็นไรนะมันอยู่นำมูมันอยอ่ <c oughs> แล้วมันกินน่นอียังเนี่ยอียังน่เนาะ โกมากระทินเบิดได้แถวนี้เบิดเลย้องมันคือว่าคือบริงไงเป็นได้ตอนไ่นเนาะโดย้อ,อ,องกมันงไงเป็นได้ดนนดิเทิงลูกตัวหรกฉยนนอนดิเทิงเห้ อ๋โอโตโตมากับตัวนี้เนาะเครื่อมูเห็นมันลงอย่างชัางเกตเบิ่งมานำแต่แต่ละมือยยันมันอ่าเป็นหันเป็นนี่ช่างเกตเบิง่งเหม้ ว่ามันนั่นนั่นเลยไปน้ำกระเบิดลแล้วไปตักน้ำตักน้ำเข้ามาไว้ตักเข้ามาไวมา้มันจังนะป่อยรถคเฮามเอมน่ะป่อยป่อยเบิ่องปอยน่ะให้มันนั่นน่ะมันจอยเลยหอบป,อปอ่อยมันกิน ดันตัวเถือกแลดไปดันตัวอื่นหมดไปมันก็เบิ่งอยู่วะมันก็เสีย่นั่นอยู่ดอกพอแบ่มันเป็นแบ่ปลาในพวกนะมันก็ยังนั่นมันบุคคลอยู่กับคนธนาพีิณอ่ะก็เลยอย่างเฮ่เนี่ยไปตั้งไว้ทั้งพุ่นก็ได้กระชามเนาะได้เจ้าก็ถขกน้าลง ตั้งไว้ทางตกนามข้างในพื่นทุกใี่ทางนำ้ำ ก็เขายังไม่ได้อันนั้นมีแต่ว่าปล่อยๆให้มันหากินนั่นตามเดินแหละเดี๋ยวจังไรเขากินจากเด็กจักหน่อยไรเขาพาะเขายังไม่ได้ไปตัดอาหารดิมันไปนำกันอยู่หรอวะหวาน ມັນກໍຕົກຢູ່10:00ມັລະຮົາຢ mình phải hai mình mi tôi đang ngon mình ngon Tôi nói, em già mình tôi nói บรไปใช่แล้วเรไปหากินน้องในความไปทางป่าพุ่นนะไปรัดแต่มันอยู่บริเวณแถวๆใกล้วานนี้จะกระป่อยน้ำเดินนี่หละดิเดอน อยู่บริเวณแถวไกลเนี่มันก็นน่ะเนาะมันก็ออกไปมันก็หากินคว่ามันมันสิกินหญ้าแน่กินใบไม้แน่ยไม่ใช่คุ้มห้มันกินแต่ใบไม้อย่างเดียวละก็บ่ได้เด้อ่ามันต้องมีหลายแนวคว่าอาหารมันหลักๆแล้วคือมันมักน่ะคือใบอันอ่าหมักกระเชกมักระทินนี่แหละเนาะแต่ว่ามันก็อยากอึดแน่อยู่ทางเฮานะ เราต้องปลูกมันแนะทำไมมันนะั่นน่ะอย่มึงปล่อยมันกินใครดอกมันไปนํำกันอยู่เวนิบุควยนั่นนะเออได้ลูกตัวเดียวเน,ะ <c ười> นะาะชดวิได้หลายตัตัวเดียวพี่น้องเลยลูกมันฮะ ຊາບກັນບໍ່ໂອ๋ອດັງເທືອກໍໄດ້ດັງເທືອກໍໄດ2ດັງເທືອກໍໄດ້ໂຕດຽວແບບນີ້ບໍ່ໂດຍອືມພໍ່ກໍຕ້ອງຕ້ອງເບິ່ງນໍາເພຮົາຊເຮັດຕນັນໃດກະທ່ຽງກບໍໄປເບູຄນກໍນ เป็นเห็ดเทียงผูไปเฮาไปเฮากับเห็ดไรอยู่แถวมุงไปบึงกับนอกหนอกนมันหอน,นกินห้าอยู่โอ้ยก,กินนี่ว่าใส่ยสเดินมือเขาต้องใส่เพราะว่าเฮาจังสีนั่นมัน ิว uh ่ามันนันอยู่เนี่ยเขาคุมมันกินแต่ใบไหม้น่มันบุกินใบมันโมมักเพราะเพื่อว่าต้นนันประมาณนันนั่นนะเขาจยงไหลมันเขาให้มันนั่นก่อนมันทองมันสีเบ่งเบ่งทองมันอินจังไดมันเขา thương tử bố đã bỏi một quán, để một quán khám hàm răng, đồ ăn nhang lo đồ như cái này, thằng bố ăn cái đại เราเคจากเป็นอันสิ้ปลายมือคุณนะพี่น้องมันจังกินจังได้กินอาหารนำพรอมลูกเบะมาก็บ่าไ้มีอันนั่นคือการบองมีอันมีน้องคือการบองเบะแต่ปใหญ่จังปั้นนี่พายดินมาเลยตาเออคือการกับน้องงัวบ่จังไรคือการยกน้องมันมพี่น้องนเนาะมีแต่ว่าปล่อยให้เวะฮะกินหยาก่อน เด็กประมาณ10โมง10โมงเนี่ยเขาปล่อยโรตอนแต่ละมือเขาก็เบ่งนำ้ำาดละคำว่าแต่เช้าน้ำหอยปล่อยเพราะว่าอ่าหลายคนเพิ่งจะแนน้ำมาว่าตอนเช้านี้อย่ามันจิบปากกข้ามาเขาปล่อยตอนเช้ามันกินหยาที่มีน้ำหมกมายังนะเลยอ่ามีแต่บ่านะตอนเช้าแล้วมันนะ่นะอืม เดี๋ยวมันก็ดึงกันเดี๋ยวมันมันเขาเขาเข่าใกล้เขายังมันเดือยมันดึงมันหูกนั่นแหละการกับการใดจะต้องกับขอโทษขอภัยพี่น้องไงเนาะเจ็บชีไปสู้ชุกชุนเออชุกชุนยังโมเล่อเทียงนะพากันไปเฮ็ดเทียงดิ